ต่อไปจะเป็นรายการอะไรนะเนี่ย หน่อไม้ไผ่หวาน ผัดกะปิกุ้งสด สไลด์ก่อนนะแป๊บเดียวมือไม้กระสั่นสงสัยยังไม่ถอน แซ่บปะเนี่ยแซ่บกินสดได้เลยไงมันหวาน เหมือนข้าวโพดต้มเลยอ่ะ
เบย
มันสิกินมือคอยบ่ หั่นได้เยอะแล้วนะ ก็มีดก็คมอยู่นะทำไมมือสั่นล่ะเฮ้ย ชิมดูจ้ะ มันคือข้าวโพดไหม มันคือหวานแท้เพิ่งเคยกินครั้งแรกในชีวิตนี่แหละ ตอนแรกก็ว่าทำไมเขาเอ๊ะ แล้วก็ผัด แล้วเราก็จะผัด กะปิกุ้งสด ให้ฉ่ำๆ ตำปลาแล้วกับ ตอนตำแจ่วบ่ได้ให้เบิ่งเด้อขัวพริกขัวแจ่วธรรมดานี่แหละ เดี๋ยวเราก็จะไปอุ่นอีกรอบเอ้าทำไมมันแข็งจังมันอันนี้จ้ะ โอ้ย ตำให้มันเข้ากันเดี๋ยวเราจะไป ไม่กล้ากินแบบนี้ต้องไปต้มก่อน แจ่วป่น เขาเรียกอะไรวะป่นปลา ช่อน ย่าง เป็นตะกินปะ อาปามาดูหน่อยซิ เดี๋ยวสักครู่ ได้สองอย่างแล้วนะ
บอก15 นาที3อย่าง
15 นาที3อย่าง ผัดหมักแตงกับอันนี้แหละ แจว เดี๋ยวขอไปทำพิธีตักใส่กระทะเท่าไหร่น้ำที่แพงที่สุด
เริ่ม ขั้นตอน
จากธนาคาร เขียวๆน้ำนะคะไม่ใช่สไปซ์ เราก็จะทำการต้มน้ำที่แพงที่สุดในโลก ให้มันเดือดนิดนึงเนาะ
เริ่ม
เดี๋ยวเราเอาปลาร้าเนี่ย เราได้ทำการซื้อปลาร้ามา1 ขวด1 กระปุก3 กิโลเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้ม ใส่น้ำปลาร้านะคะ มันเดือดแล้วนะ พอมันเดือดเราก็โคเลโคเล โคเลโคเลให้มันเดือดมากๆเนาะ ครัวก็สิเป็นจังซี่แหละพี่น้อง แล้วมีแต่ไป มีแต่เลาะ มีแต่เร่ร่อน แม่ใหญ่ท่องเลาะ เจ๊เอื้อยพากินพาเที่ยว เออ ชิมทั้งทัพพีได้ไหม
ได้
ใส่น้ำปลาร้าหน่อยเนาะ แล้วค่อยบีบลูกนาว พอจะกินค่อยบีบมะนาว หอมปลาช่อนมาก ปลาช่อนลมควันไง เลยหอมน่ากิน มันเละเกินว่ะ โอ้ย พูดไม่เพราะเลยนะคะ เละเกินไปค่ะ เราจะต้องทำการอุ่น ดูครกนี้ ครกในตำนาน เราไปเที่ยวไหนมาก็ไม่รู้ แล้วเราก็ไปเจอครกนี้ เราต้องตายก่อนครกนะ ครกยังไม่พัง เราตายก่อนแน่ เดี๋ยวจั่งบีบบักนาวเนาะ ให้เป็นฝ้า เนี่ย เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง บัดนี้ก็มีผักมีหยังเฮาก็กินกันไปตามประสา อันขาดหยังก็ขาดได้อยู่ค่ะ ขาดปลาร้าบ่ได้ ขาดปลาแดกบ่ได้ ราชินีปลาร้า เจอกันนะคะ แซ่บนำกัน เมนูต่อไปเราก็จะผัดหน่อไม้หวานนี่ หน่อไผ่หวาน ผัดกะปิกุ้งสด เราทำการสไลด์แล้ว
นี่ครับ พวกเครื่อง
นี่กุ้งหวาน นี่กุ้งเค็มใส่ผสมกัน แล้วใส่กระเทียมจากศรีสะเกษ พริกจากไหนวะ พริกที่เราไปเที่ยวกันน่ะ น่าจะจากกันทรารมย์ เผอิญมือเราไม่แม่น เราขอกำลังแรงใจจากน้องเขาหน่อย
ตามมาถ่ายต่อ
ตามมาถ่ายต่อ มีลูกสาว
เดี๋ยวตำพริกนี้ก่อนนะครับ
ลูกสาวข่อยมันเป็นคนมักตำเด้อ ตำแหลกดีดีนี่ พริกงามบ่ จากกันทรารมย์ เราไม่ต้องโขลกละเอียด เดี๋ยวมันสิบ่ได้ยำ
โขลกประมาณนี้นะครับ
โขลกประมาณนี้คือสไตล์เรานะ อาหารไทยไม่มีการจำกัดจำเขี่ยเด้อ ไผจะเฮ็ดจังใดก็เฮ็ด แซ่บนำผู้กินเด้อ
จุดแก๊สแล้วนะครับ
จุดแก๊สเวียนวนแล้ว สวยไหม
สวย
กีบกระเทียมเปลือกกระเทียมจากศรีสะเกษไงดู
ใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมันอย่าเยอะเพราะหน้าละมันอยู่แล้ว อยากเป็นยูทูบเบอร์จนไม่อาบน้ำอาบท่า กับข้าวทำแค่นี้ครึ่งวันยังไม่เสร็จเลยค่ะ เขาบอกว่าใส่น้ำล้างครกมันแสบบอกวงแหวน ต้องเคาะกระดังๆด้วยนะให้ข้างบ้านด่า แถวนี้ไม่มีใครด่าหรอกค่ะเพราะมีแต่โรงงานเรา คนอื่นนอนยังไม่ตื่นเลยในอพาร์ตเมนต์ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำที่แพงที่สุดล้างครก ธนาคารสีเขียว
เป็นผู้สนับสนุนได้นะครับ
เป็นผู้สนับสนุนเดี๋ยวไปบอกผู้กัน เดี๋ยวไปบอกเขตไหม ปกติเขาจะส่งน้ำมาให้บ้านเรากินแต่เราไม่กล้ากินมันแพง เมื่อก่อนเป็นขวดเรายังกล้ากินนะเพราะเป็นกระป๋องอย่างนี้ปุ๊บโอ้มันน่าเสียดาย เราไว้ทำตอนถ่ายทำ YouTube ดีกว่า เสียดายไงเสียดาย กุ้งเราไม่ลวกนะวันนี้เราผัดเข้าไปเลย มันไม่ต้องแตกเท่าไหร่เพราะเป็นน้ำพริก
ใส่กุ้งลงไปแล้วนะครับ
<coughs> คือจะแซ่บอยู่ค่ะพี่น้อง ผู้ทำผู้เฮ็ดกะ จามเฉยเฉยอยู่ แล้วทำไมเราไม่เปิดไฟล่ะวงแหวน เปิดไฟ <coughs> เปิดไฟดวงกลางให้หน่อยลูก <coughs> ปุ่มกลางอะลูก แล้วเราก็ไม่ใส่น้ำมันหอยนะเราต้องดิบๆนี่แหละลืมเปิดไฟเจ้าค่ะ กุ้งหวานจะมีรสหวานอยู่แล้ว เราก็ใส่แป้งนัวไปจักหน่อยเพราะว่าเราคงไม่มีฝีมือในการทำให้อร่อยหรอก ถ้าขาดเจ๊ชูนะ เราก็จะไม่มีความสามารถในความอร่อย
ต่อไปใส่หน่อไม้คร
หน่อัไม้หวานหน่อไม้ไผ่หวาน
บ
อย่างนี้สวยไหม ลืมเปิดไฟ ถ่ายรูปมืดๆมาตั้งนาน จะได้เนี่ย
เดี๋ยวกล้องมันหล่น
<coughs> ไม่ต้องรีรอลีลาค่ะ เวลานี้มีค่า เราก็ใส่น้ำล้างครกไปเลยค่ะ ข้างๆ โอ้ยจามเชลมุกสลัด เราก็จะทำแบบบ้านๆนะคะ บ้านเรานี่แหละ รอให้เดือดค่อยคนอีกรอบหนึ่ง ก็เสร็จสับพิธีกรรม ต้องเจาะน้ำปลานิดนึงไหมคะ
สีสันและหน้าตานะครับ
สีสันน่าจะ
ก็จะประมาณนี้
มะนาว คือลูกสาวเขาบีบไว้ให้เรียบร้อยแล้วและแช่เย็นไว้ พอเสร็จเราจะราดด้วยมะนาวนิดนึง อ่อนเคยไหมเนี่ย นะ อ่อนเคยไหม
อร่อยแล้ว
แถมเคยหวาน กะปิ หวาน ไหนอันนี้เจ้านี้จาก มีแต่ลูกค้าให้แหละเนาะเราไม่ได้ซื้อเนาะ เราเป็นท่านผู้กินอย่างดี สูตรน้ำพริก จากใต้ สักพัก ให้มันฉ่ำน้ำเข้าไปก่อน หน่อไม้ไผ่หวานเราไม่ต้องผัดนานนะคะเพราะเราลวกมาแล้ว หวานเหมือนข้าวโพดเลย เสียดายแหละแต่ว่าอยากกินน้ำพริกแบบไม่ต้องจิ้มไง มันจะลวกปาก ใช้ได้เลยคลุกข้าวร้อนๆ ให้มันฉ่ำนะ ว้าว ว้าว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  เหงื่อแตก กงกง กินเลยไหม ร้อนนะ โอเคเดี๋ยวเราไปใส่จานกันนะคะมา
เดี๋ยววางก่อน ใคร
ไม่ต้องสนใจ
ต่อไปครับ
เราจะใส่จานตักเสิร์ฟนะคะ เราจะใส่จานตักเสิร์ฟแล้วค่ะ วันนี้ยูทูบเบอร์ก็ พนักงานดีเด่นประจำบริษัทเรานี่แหละค่ะ ต่อไปเราจะขับรถตลอนทัวร์ โอเคเดี๋ยวนะ กงกง กินเลยไหมยกไปเลย เสร็จแล้วค่ะ ควันขโมงโฉงเฉง หน่อไม้ไผ่หวานผัดกะปิกุ้งสดตามมานะคะตามมาเราได้3อย่างแล้ววันนี้ เรานั่งกินข้างนอกเพราะทุกอย่างมันเหม็นกินในห้องกินข้าวบ่ได้เด้อ อุ้ย แกโรคจิตเหรอแกเอา ไอ้นั่นไว้อวดเมียเหรอ
แป๊บนะครับ
เดี๋ยวไปเอาช้อนกลางครับ
เดี๋ยวจะมาอธิบายเมนูที่หนึ่ง เมนูที่หนึ่งคืออะไรครับ
เมนูที่หนึ่งอะไรเนาะ ไอ
หมูยอ
หมูยอจากอุบลผัด แตงกวา
เมนูที่สอง
เมนูที่สอง ปลาช่อนลมควันปนปลาช่อนลมควัน
เมนูที่สามเมื่อตะกี้
เมนูที่สามเมนูที่สาม หน่อไม้ไผ่หวาน ผัด กะปิกุ้งสด เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวไปตักแกงส้มแป๊บหนึ่งนะคะ
รอ เมนูต่อไปก็จะเป็นแกงส้มนะครับกำลังจะไปตักแป๊บหนึ่งครับ
เราจะทำพิธี อย่ายืนไอ้นั่น ทำพิธีตักแกงส้ม แกงส้มบังฮุงเฮิม แกงส้มภาคกลางแต่จะข้นหน่อยเพราะเราใส่ น้ำพริกเข้าไปแล้วหัวกุ้งที่เราตัดไว้ว่าจะทำน้ำซุปเราใส่ลงไปเลย จะกินจุ้งหรือจะกินมะละกอคะ แม่ยายหน่อยไปใส่นอ แม่ยายหน่อยแล้วตายอยู่ค่ะพี่น้อง จะได้เฮ็ดบุญให้แม่ยายหน่อยอยู่แล้วนอนบ่ตื่น <laughs>
หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้แต่ดูดีเลยนะ ดูดีก็ไม่เท่ารสชาติหรอกค่ะมันต้องรสชาติ เราไม่ได้ทำขายรสชาติเราจะต้องมา
โอเคครับพร้อมเสิร์ฟ
ตามมาเลยค่ะเมนูที่สี่ เข็มขัดทำไมวางอยู่ตรงนี้เหรอ น่าว่า เมนูที่สี่จุ้งค่ะจุ้ง และมะละกอสวยมากนะ เราใช้มะละกอฮอลแลนด์ เพราะมันจะไม่ยุ่ย จุ้ง โอเคไม่ใหญ่น้อยอยู่ใส
โอเค จบคลิป
โอเค หนึ่งอย่าง สองอย่างป่นปลาคอลมควันสามอย่างแกงส้มบักฮุงเฮิมสี่อย่างผัด
หมูยอ
หมูยอ บายค่ะ
โอเคครับ
ขออาบน้ำอาบท่าแป๊บหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ